สวัสดีค่ะ Kaset MadeMyDream Channel นะคะ ในวันนี้ก็เราพามาอัปเดตติดตามงานสร้างบ้านน้อยปลายนานะคะ ก็สำหรับบ้านน้อยของเราตอนนี้นะคะ ก็กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะ ตอนนี้ ผนังเสร็จไปหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ วางงบไว้ หนึ่งจุดสอง แสน แต่ดูจากทรงแล้วจากบ้านน่าจะเป็นบานนะคะ น่าจะเกินงบแน่ๆเลย สำหรับบ้านของเรานะคะ ขนาดเนี่ยความกว้าง หก เมตรนะคะ แล้วก็ความยาว แปด เมตรนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียง แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะสำหรับด้านข้างก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็เก็บของนิดหน่อยนะคะ ความสูง สองจุดเก้าห้า เมตรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆข้างในกันนะคะ อ่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็โซนที่วาง หน้าต่างเอาไว้ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้คือพื้นที่ด้านในนะคะ พื้นที่ด้านใน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยขนาด สาม เมตรครึ่งคูณสามเมตรนะคะ แล้วก็จะมีห้องโถงนะคะ ห้องโถง สอง เมตรครึ่งคูณสามนะคะ แล้วก็ระเบียงตรงนี้นะคะ ระเบียงนี้จะเป็น สอง เมตรคูณสามนะคะ ก็เว้นช่องไว้สำหรับใส่หน้าต่างนะคะ หน้าต่างก็จะใส่เป็นกระจกนะคะ อันนี้คือตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันนะคะ ดีไซน์ของบ้านนะคะ ก็จะเป็น บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ หลังคาโมเดิร์น หมาแหงนนะคะ ออกแบบเองด้วยนะคะ ก็คือดูแบบมาจาก Pinterest นั่นแหละนะคะ แล้วก็เอามาดัดแปลงตามแบบที่เราชอบนะคะ หาแค่แบบมาเป็น inspiration เท่านั้นนะคะ หลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นสระสำหรับแหนแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ลงแหนแดงไว้นิดหน่อยตอนนี้ขยายเริ่มจะเต็มสระแล้วนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ของน้ำและแร่ธาตุดูจาก สังเกตได้จากมีไข่หอยเชอรี่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิวหลังบ้านนะคะ หลังบ้านน้อย เนี่ยนะคะ บรรยากาศ ดีใช้ได้เลยนะคะ รอบๆ เล้าเป็ดนะคะ งบประมาณในการก่อสร้างนะคะ จูนประเมินเอาไว้คร่าวๆเนี่ย หนึ่งจุดสอง แสนนะคะ แต่ว่า คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ของแพงมากนะคะ ไปซื้อของเนี่ย ของค่อนข้างแพงเลยนะคะ ตอนแรกเดิมทีเนี่ยจะใส่เป็นประตูกระจกนะคะ ปรากฏว่าประตูกระจกแค่หนึ่งบานเนี่ยราคา แปดพัน กว่าบาท ก็เลยได้ใส่เป็นประตูไม้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตบ้านน้อยของเรานะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามเรื่อยๆนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอัพเป็น short video ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นวิวด้านหลังบ้านนะคะ ก็ถ่ายจากด้านหลังบ้านไป สระแหนแดงของเรานะคะ ก็มีลูกค้าทักมาถามว่ามีแหนแดงไหมอยากได้แหนแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเพาะใหม่นะคะ กำลังขยายขยายพันธุ์อยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้จำหน่ายนะคะ ตอนนี้ แต่ปกติแล้วก็จำหน่ายนะคะ ก็ขายด้วย นี่นะคะสำหรับใครที่ มีทัศนคติเหมือนกันนะคะ มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะ อยากทำเกษตรก็มาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันได้นะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศยามเย็นริมทุ่งนาก็จะค่อนข้างสดชื่นนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็สดชื่นมีแรงทำงานต่อ นะคะ อันนี้เป็นบ้านน้อยนะคะ บ้านใหญ่ก็น่าจะไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละ ถ้าบ้านน้อยเสร็จนะคะ ก็คงจะมาอยู่บ้านน้อย ริมนาฟังเสียงกบเขียดนะคะ นี่แหนแดงของเรานะคะแหนแดง อนาคตก็เดี๋ยวจะ ต้องล้อมสแลนให้แหละนะคะ ไม่งั้นแดดแรงเกินไปเดี๋ยวแหนเราจะเฉา นะคะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจูนเนี่ยจะทำคลิป รีวิวนะคะ การสร้างบ้านน้อยขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียง หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ที่สำหรับจอดรถนะคะ บิลตอนนี้นะคะก็คือรวบรวมไว้แต่ยังไม่ได้สรุปยอดนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ Kaset MadeMyDream Channel ค่ะ